เชิญครับพี่น้องครับเชิญครับพี่น้องสื่อมวลชนก็ดีพี่น้องกองเชียร์ก็ดีประชาชนทั่วไปคนสนใจก็ดีนะครับมาร่วมกันเป็นสักขีพยานและก็ร่วมให้กำลังใจกัน นะครับ
ยกเลยครับยกมานี่เลยมานี่เลย อันนี้เก็บไว้ก่อนรายชื่อเก็บไว้ก่อนครับเก็บไว้ก่อนรายชื่อเก็บก่อนครับเก็บไว้ก่อน ขอให้ท่านได้ตรวจสอบนะครับว่าเรามีตำหนิมีอะไรยังไงไหมครับทั้งสามท่านดูครับได้ตรวจสอบแล้วนะครับหมายเลข2ครับ นะครับ เปิดสลากหมายเลขประจำตัวผู้สมัครลุ้นไปพร้อมๆกันครับและชูขึ้นพร้อมๆกันเลยนะครับ พร้อมนะครับ1 2 3ยกเชิญครับ หมายเลขครับเชิญครับ หมายเลข1ลำดับที่1ครับคือ นะครับคุณภูมินทร์ สิริหาวัฒนะครับ หมายเลข1ลำดับที่2ครับ คุณอุดมเที่ยงโยธาครับ และลำดับที่3ครับ คุณสุวรรณีตั้งปณิธานนท์ครับ ท่านผู้ในการการเลือกตั้งประจำเทศบาลลงรับในใบรับสมัครเท่านั้นนะครับ คืนนี้คือในกรณีที่เอกสารหลักฐานท่านครบเรียบร้อยสมบูรณ์เชิญครับ ทั้ง18คนเขียนต่อกันเลยเด้อเขียนชื่อต่อแต่ว่าให้เขาเซ็นตามนั้นเฉยๆ เอาทีละเขตมันไม่ยุ่งนะครับ ขออนุญาตครับ ผู้สมัครที่ยื่นไปแล้วครับ ผมขออนุญาตผู้สมัครที่ยื่นไปแล้วครับไปนะครับคือ1สำเนาใบเสร็จรับเงินจากค่าสมัคร2สำเนาใบรับสมัครนะครับ หมายเลข 7 ถึงหมายเลข 12 ลำดับที่ ใบสมัครต้องติดครับ ติดเลยครับ ติดไว้เลยครับ ติดไว้เลยตอนนี้ครับใบสมัครท่านติดชื่อให้ติดรูปให้เรียบร้อยเลยครับ1แผ่นครับ ที่เหลือใส่ในซองนะครับว่าใบรับใบสมัครที่ท่านอย่าไปเขียนนะครับไม่ต้องเขียนครับ อันนี้เป็นหน้าที่ของผู้อำนวยการการเลือกตั้งเทศบาล ใบสมัครต้องติดครับ คุณสมัครครบท่านผู้อำนวยการการเลือกตั้งก็จะประกาศรับรองการสมัครแต่ถ้าเมื่อตรวจสอบแล้ว
สุดยอด